ดาราจีนกับสงกรานต์ไทยเป็นของคู่กันค่ะ แต่ละปีนะคะ คือมีดาราศิลปินชาวจีนเนี่ยมาเที่ยวมาเล่นน้ำสงกรานต์กันเพียบเลยนะ ตั้งแต่ยายน้องจ้าวลู่ซือค่ะ ที่ตอนนั้นต้องบอกเลยว่าวัยใสวัยละอ่อนมากนะคะ แล้วก็มีความสดใสร่าเริง สนุกสนาน เล่นสงกรานต์นะคะ แบบเป็นจริงเป็นจังสุดๆยายน้องแดนซ์กระจายค่ะ สายโจ๊ะสายฮาน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ สเต็ปแบบนี้เนี่ยคนไทยบอกว่ามันใช่เลยนะคะ ด้านเจิงซุนซีก็ไม่เบาค่ะ ใส่เสื้อกล้ามมาเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ แล้วก็เดินแบบชิลๆ joy ๆ แผ่ออร่าสุดๆ ค่ะ ความหล่อความเท่เนี่ยมาแบบเต็ม ใครเห็นเป็นต้องตะลึงนะคะ ได้เห็นผู้ชายของเราเนี่ยมีรอยยิ้ม enjoy กับเทศกาลสงกรานต์นะคะ เราก็ happy ค่ะ ด้านจินเฉินก็มานะคะ มาจอยกับเจิงซุนซีค่ะ ส่วนแก๊งนี้เขาไม่ได้มาเล่นๆค่ะ เขามาเล่นสงกรานต์แบบจริงจังนะเธอ เป็นแก๊งของสาวๆนะคะนำโดยกูลี่นาจาและฉินหลาน ต้องบอกเลยว่าแก๊งนี้จัดเต็มมากๆนะ ฉีดน้ำกันเองบ้าง ฉีดคนอื่นบ้างนะคะ สนุกสนานสุดๆ เป็นแก๊งสาวๆนะคะ ที่เปรี้ยวซ่ามากๆเลยจ้า สวีเมิ่งเจี๋ยก็สดใสน่ารักมากๆค่ะ เล่นน้ำแบบฉ่ำๆ ใครเห็นรอยยิ้มของเธอนะคะ เป็นต้องหลงรักแน่นอน ด้านฟานปิงปิงนะคะ ก็มาทั้งร่วมงานสงกรานต์ในชุดไทยสวยสง่า และยังได้เพลิดเพลินกับเทศกาลนี้ด้วยค่ะ และนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะสำหรับดาราจีนที่มา enjoy ในช่วงสงกรานต์บ้านเรา และในปีนี้ค่ะเพื่อนๆคาดว่าดาราจีนคนไหนจะมาไทย หรือว่าอยากให้ใครนะคะ มาไทยในช่วงสงกรานต์นี้ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วอย่าลืมกดติดตามเรียวไว้นะ จะได้ไม่พลาดซีรีส์สนุกๆข่าวคราวบันเทิงโดนๆค่ะ